แต่เราเนี่ยไม่ได้อยากจะฟ้องใครหรอก เว้นแต่ทำให้เสียหายนะ อย่างเช่นกรณีนี้
เดี๋ยวพี่น้องเห็นคลิปที่อยู่ข้างล่างมาที่นักข่าวจอง Top News สองคนเดี๋ยวพูดนะทำไมคุณไม่เปิดคลิปนั้นออกมาล่ะคลิปที่การนายสัมภาษณ์นะที่กันก็สัมภาษณ์นะเบอร์มันมีเสียงครบเบอร์ก็บันทึกไว้เรียบร้อยกับคลิปที่ผมให้พี่น้องแลกก่อนหน้านี้เห็นไหมพี่น้องเห็นหรือไม่ล่ะครับว่ากันก็ไม่ได้พูดสักประโยคเลยว่าย้ายเรียกเด็กภูเก็ตว่าเด็กใต้ให้เรียกเด็กภูเก็ตโดยเจ้าพอ นี่คือการโจมตีแบบชัดๆทีนี้ผมเอาคลิปสองคลิปมาเทียบให้พี่น้องดูตกไหมพี่น้อง
กำลังแบ่งแยกประชาชนไงแล้วคนเป็นว่าที่สสนี่ไปสนับสนุนเขาไม่ได้เป็นต้นทางนะแต่เขาพูดเชิงสนับสนุน มีประโยคไหนที่ผมไปกล่าวหาว่า ที่สสภูเก็ตของพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นคนพูดว่าคนใต้ไม่ใช่คนภูเก็ต ไม่มีเลย ไม่มีเลย พูดชัดมากว่า มันมีไวรัล แล้วเขาไม่ใช่ต้นทางนะผมยังย้ำด้วย แล้วหาว่าคนดู Top News ถูกล้างสมองด้วยพี่น้องไปดูเนี่ยอย่างนี้ก็ถูกล้างสมองใครล้างสมองใครกันแน่ ก็เดี๋ยวรอคุยกับฝ่ายกฎหมาย Top News ว่าฝ่ายกฎหมาย Top News ว่ายังไง มันไม่ใช่หน้าที่ผมแล้วทีนี้ คราวนี้คุณต้องเคารพกับกฎหมายบ้านเมือง Top News ช่วงหลังนี่สนุกมาก
ค่ะ
เพราะมันมีคนบิดเบือน ให้ร้ายโจมตี อัดเป็นคลิปบ้างเอาไปโพสต์บ้าง ว่า Top News มันรายงานอย่างนี้นะ มันใช้ไม่ได้นะแต่ไปตรวจสอบ มีทั้งท่านผู้ชมส่งเข้ามานะ
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฟ้องมาเลยฟ้องมาเลยอย่างนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยยุมากเลยนะ
ไปเจอเออ ค่ะ
แต่เราเนี่ยไม่ได้อยากจะฟ้องใครหรอก เว้นแต่ทำให้เสียหายนะ อย่างเช่นกรณีนี้ ล่าสุดเนี่ย ท่านผู้ชม Top News เนี่ยส่งมาให้ฮะว่าเนี่ยเฮ้ยแบบนี้ใช่หรือเปล่าได้ไหม ในแฟนเพจขยะมรสุมเมื่อ4 วันที่แล้ว
นี่คือชื่อแฟนเพจนะคะ
นะ ได้มีการโพสต์ภาพแฟนเพจนี้คนติดตามเยอะมากนะ
ค่ะ
ขยะมรสุมนะฮะชื่อแฟนเพจ เขาได้มีการโพสต์คลิปจาก TikTok คลิปนี้ เป็นคลิปที่ผู้ชายคนนี้ นะ ได้กล่าวหา Top News
อืม
โดยมีข้อความระบุ ตัดแปะอยู่ตรงหน้าคลิปด้วยว่าบิดเบือนสุดๆคือหาว่า
ค่ะ
Top News นี่บิดเบือนสุดๆนี่เห็นไหมฮะ นี่นะคลิปนี้นะฮะ เอาบางส่วนที่เรารายงานในรายการข่าวมีคมเนี่ยไปออกแต่ตัดต่อฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็กล่าวหาว่าเรารายงานข่าวบิดเบือน
ใส่ร้ายเลย
แล้วก็ปั่น ให้คนเนี่ยเกลียดชัง Top News
ค่ะ
ว่า Top News รายงานข่าวใช้ไม่ได้นะ ขยะมรสุมเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความประกอบคลิปนี้ว่าแอดมินเพจนะ ตัวผมเองทำงานร่วมกับพี่กันพี่กันก็คือว่าที่สสภูเก็ต เข้าปีที่ 5 อย่างที่เคยโพสต์ก่อนเลือกตั้งนั่นแหละ เรื่องข่าวบิดเบือนโจมตีมีมาตลอดเราก็เฉยๆไม่หวั่นไหวหรอก แต่บางทีก็สกปรกเกิน นี่คือข้อความที่แอดมินโพสต์อย่างเช่นข่าวนี้
ค่ะ
จุดๆๆก็หมายถึงข่าวที่ TOP NEWS นำเสนอ
ค่ะ
คนใต้คือคนใต้คนภูเก็ตก็คือคนใต้นี่แหละที่เป็นกระแสทุกคนก็รู้แซวกันแต่บางช่องเอาเป็นเรื่องโจมตี เลิกดู Daily Prophet ซะนะ โลกกว้างขึ้นอีกเยอะ นะอันนี้คือ ข้อความที่แอดมินโพสต์เลิกดู Daily Prophet ซะนะ โลกกว้างขึ้นอีกเยอะ
อืม
แล้วก็นำเสนอคลิปนี้นะฮะอ้าวเดี๋ยวลองดูคลิปที่เขาไปโพสต์ความยาวเกือบ 3 นาทีนะฮะ
ว่าตีโซ่ กันของภูเก็ต
ค่ะ
แต่ดูให้ชัดๆว่าเขาพูดถึงเรายังไง
พูดจริงไหมว่าคนภูเก็ตไม่ใช่คนใต้พี่น้องตอนนี้พี่น้องมาฟังกันชัดๆนะว่าตีโซ่กันของภูเก็ตอ่ะพูดจริงไหมว่าคนภูเก็ตไม่ใช่คนใต้ ฟังจากคลิปนี้เลยพี่น้อง
เราไม่ใช่คนใต้ อย่าเรียกเราคนใต้เรียกคนภูเก็ต
เรื่องนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นไวรัลของเหล่าวัยรุ่นนะครับคนยุคใหม่ที่รู้สึกว่าตัวเอง มีความสุขที่ว่าได้เลือกพรรคก้าวไกลได้เห็นพรรคก้าวไกลชนะในภาคใต้แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยัง
เห็นไหมพี่น้องกันไม่ได้พูดสักคำเลยแต่ว่าอย่าเรียกเราคนใต้ให้เรียกเราคนภูเก็ตแต่คนที่เปิดหัวโจหัวมาคือนักข่าวที่ถามเห็นไหมพี่น้องเห็นคลิปแล้วใช่ไหมทีนี้พี่น้องไปเล่จอง TOP NEWS นะไอ้คลิปที่จอง TOP NEWS ที่เอาไปลงเห็นไหมเอามาฟังกันแล้ว
สสก้าวไกลลั่นเนื้อหาก็คือนะ ว่าที่สสของพรรคก้าวไกลภูเก็ตซึ่งเขาชนะเลือกตั้ง3เขต
ค่ะ
นะมีการโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์กันว่าอย่าเรียกคนใต้ให้เรียกภูเก็ตอันนี้นายทิติกันทิติพฤทธิกุลว่าที่สสก้าวไกลเขต3บอก
เห็นไหมพี่น้อง ในคลิปอ่ะกันก็ไม่ได้พูดสักคำเดียวเลยว่าอย่าเรียกคนภูเก็ตว่าคนใต้ให้เรียกว่าคนภูเก็ตแล้วพี่น้องเห็นคลิปที่อยู่ข้างล่างมาที่นักข่าวอ่ะจอง TOP NEWS สองคนที่พูดนะทำไมคุณไม่เปิดคลิปนั้นออกมาล่ะคลิปที่การให้สัมภาษณ์นะที่กันก็สัมภาษณ์นะเบอร์มันมีเสียงครบเบอร์ก็บันทึกไว้เรียบร้อยกับคลิปที่ผมให้พี่น้องแลกก่อนหน้านี้เห็นไหมพี่น้องเห็นหรือไม่ล่ะครับว่ากันก็ไม่ได้พูดสักประโยคเลยว่าอย่าให้เรียกเด็กภูเก็ตว่าเด็กใต้ให้เรียกเด็กภูเก็ตโดยเจ้าพอ นี่คือการโจมตีแบบชัดๆทีนี้ผมเอาคลิปร่องคลิปมาเทียบให้พี่น้องดูตกไหมพี่น้องนี่คือการโจมตีอย่างเดียวเลยแล้วพี่น้องคิดเล่คนเดนนั่งดูไอ้จอง TOP NEWS เนี่ย นั่นเบอร์ที่คุณดูไปตั้งหมดน่ะคุณทกลางสมองแล้วพอคุณคว้างแก่ใจความนิดเดียวนะคุณก็เอาไปทำโลกโซเชียลหรือบางคนไม่ได้เป็นคนดังคนไรแต่เอาไปทำคลิปด่าพรรคก้าวไกลหรือด่าคนภูเก็ตหรือด่าวาตีซ้อคนภูเก็ตเห็นไหมมันเป็นการให้ร้ายตั้งหมดเลยและถ้าผมไม่ทำคลิปนี้ขึ้นมาล่ะพี่น้อง ก็ขายว่าทุกคนเชื่อไปหมดแล้วว่าโอ้ไอ้โบว่าเตะจ้อภูเก็ต3คนนี่มันซ้ำเฮาตกไหมพี่น้องแม้พอได้ประชาชนเลือกมาหน่อยนิดถึงมาตำแบงตำซ้ำเฮาว่าเออมึงอย่าเรียกมาเรียกกูว่าเด็กตายนะแต่กูมันเป็นคนเด็กภูเก็ตนี่จนกลายเป็นลาบาดไปหมดแล้วพี่น้องเห็นไหมเพราะว่าคุณน่ะ ไม่สืบเสาะแสวงหาเลยว่าพอเมื่อ TOP NEWS เขาบอกว่าเออไอ้ก้าวไกลเป็นปานนั้นคุณก็เอาไปพูดต่อโดยแต่การไม่ไปหาเลยว่าคลิปตอนต่อที่เขาพูดจริงไหมแล้วเบอร์คลิปเบื้องล่างเกี่ยวที่ว่านักข่าวพูดได้ไหมแต่มันมีคลิปเป็นเงาอยู่ข้างล่างนั่นคือการให้สัมภาษณ์จริงแล้วมีเสียงจริงๆก็โอเคช่องคลิปพี่น้องได้แล้วทีนี้ใช่ไหมสวัสดีครับผม พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องมาฟังกันชัดๆนะ
นี่เราให้ดูเต็มๆเลยนะ
ค่ะ
ว่าตีโซ่โซ่กันของภูเก็ตอ่ะ
ทีนี้ ผู้ชายคนนี้
พูดจริงไหมว่าคนภูเก็ตไม่ใช่
ตัดต่อคลิปที่เรารายงานข่าวท่านผู้ชมจะเห็นตัดต่อ
ค่ะ
แล้วเอามากล่าวหาเรา ว่าเราเนี่ยให้ร้าย ว่าที่สสภูเก็ต
ค่ะ
นะ เราให้ร้ายจริงหรือเปล่าเรารายงานไม่ตรงไปตรงมาจริงหรือเปล่า ถ้าไปดูในแฟนเพจ ที่ลงคลิปนี้
ค่ะ
ขยะมรสุมเนี่ยนะ คลิปที่ผู้ชายคนนี้กล่าวหาโจมตีเราเมื่อสักครู่เนี่ย คนดูเนี่ย139,000 คนที่เราวงกลมแดงๆไว้นี่นะฮะ
อืม
แล้วก็มีคอมเมนต์ประมาณ 1,300 คอมเมนต์เห็นไหม
ค่ะ
บอกว่า TOP NEWS นี่บิดเบือนสุดๆเลยนะแต่ถ้าไปดูคอมเมนต์นะส่วนใหญ่เลย
อืม ค่ะ
โพสต์เองทัวร์ลงเอง คือมีคนเนี่ย มาท้วง เนี่ย ข่าวเขาไม่ได้บอกนะว่ากันเป็นคนพูด แล้วในคลิปที่กันให้สัมภาษณ์เนี่ยที่คุณเอามาออกเนี่ยนะ
เกิด
ดูที่นักข่าวเขานำเสนอเนี่ย
ค่ะ
นะดูเนื้อข่าวให้ละเอียดหน่อยเราดูแป๊บเดียวยังรู้เลยระวังเขาโดนฟ้องร้องนะชัดขนาดนี้แก้ตัวไงก็ฟังไม่ขึ้นนี่ตัวอย่างนะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็บอกนักข่าวเขาบอกว่ามันมีการโพสต์กันนะเขาไม่ได้พูด
ค่ะ
เนี่ยดูทับอีก แต่ละคนนี่ไปแสดงความเห็นนะอันนี้ขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ
เป็นประชาชนทั่วไปนะ คนนี้บอก เขาโพสต์กัน อย่าออกตัวแรงคนฟังเขาไม่โง่
อืม
คือทัวร์ลงไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้
ค่ะ
นะแยกแยะยังไม่ถูกเลย แค่นจะมาทำคลิปอธิบายแก้ตัวแทนหนักแล้วแบบนี้
อืม
นี่
นี่แล้วก็มี
บาว อีกคนหนึ่งบอกบาว เปลี่ยนใจไปแล TOP NEWS มั่งก็ได้นะ เนี่ยจะได้สว่างขึ้นมั่ง
ค่ะ
นี่คือคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปเมื่อสักครู่เองนะ แล้วในแต่ละคอมเมนต์ดูสิฮะอีตาคนที่ออกตัวแรงแซงแหกโค้งเสนอหน้าคนเนี้ยนะเนี่ยแต่ละคนที่เอาไปโพสต์
ค่ะ
นะ แล้วคนนี้บอกไม่ใช่เฉพาะ TOP NEWS เราก็ได้อ่านคนนี้เขาก็ไปอ่านเจอข่าวที่เรานำเสนอ
ค่ะ
นี่แต่ละคน นะนี่ตัวอย่างนะ แล้วทีนี้เรานำเสนออะไรทีนี้เหมือนที่เขากล่าวหาใส่ร้ายเราหรือเปล่าทีนี้ นะ จริงๆเนี่ยถ้าท่านดูที่เรานำเสนอจริงๆ แค่พาดหัวข่าวที่เรานำเสนอเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วสสก้าวไกลปลื้มไวรัล อย่าเรียกคนใต้ให้เรียกคนภูเก็ต เราไม่ได้รายงานว่าสสก้าวไกลเป็นคนพูด เราบอกว่ามันมีไวรัลนี้แล้วนักข่าวเนี่ยไปถาม
ค่ะ
ว่าที่สส แล้วว่าที่สสเนี่ยปลื้ม เขาก็เลยมีวาทกรรมเพิ่ม พี่ผู้ชายคนเมื่อกี้แกไปดูที่ไหนมา แต่ดูแล้วเนี่ยเจตนาคุณ ไม่สุจริตเพราะคุณตัดต่อ เนื้อหาที่เรานำเสนอ
ใช่
แล้วเอาไปด่า นะ ข่าวที่เรารายงานมาต้นทางไทยโพสต์ ไทยโพสต์เนี่ยพาดหัวสสก้าวไกลลั่น เดินหน้าพัฒนาภูเก็ตเทียบชั้นสิงคโปร์ฮ่องกง ปลื้มไวรัลอย่าเรียก คนใต้ให้เรียกคนภูเก็ต เห็นไหมนี่คือไทยโพสต์รายงาน
ค่ะ
แล้วเราก็นำเสนอแบนเนอร์นี้ตอนที่เรารายงานข่าวด้วย ทีนี้ เราให้ดูชัดๆเลย แบบไม่ไปตัดต่อเหมือนที่ผู้ชายคนเมื่อกี้เจตนาไม่ดีนำเสนอ ให้ดูเต็มๆฮะว่าวันนั้นเรารายงานยังไง แล้วเราให้ความเป็นธรรมยังไง อยู่บนฐานของข้อมูลข้อเท็จจริงยังไงแล้วมันเหมือนที่ไอ้ผู้ชายคนนี้ มันไปกล่าวให้ร้ายโจมตีเราหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ในวันนั้นนะ แต่ที่นี้มันไม่ใช่แค่สาวกส้มมันมีทั้งระดับ
ค่ะ
คนช่วยหาเสียงระดับผู้บริหารพรรครวมไปถึงว่าที่สสด้วยพรรคก้าวไกลเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่ไม่น่าเชื่อว่า เอาผลการเลือกตั้งเนี่ยไปบูลลี่ประชาชน ในไทยโพสต์เนี่ยได้มีการพาดหัวแบนเนอร์ข่าวนี้สสก้าวไกลลั่น จริงๆยังไม่ได้เป็นสสนะฮะ
อืมยังไม่ได้รับการรับรอง
เดินหน้าพัฒนาภูเก็ตเทียบชั้นสิงคโปร์ฮ่องกง ปื้ม ไวรัลอย่าเรียกคนใต้ให้เรียกคนภูเก็ต เนื้อหาก็คือนะ ว่าที่สสของพรรคก้าวไกลภูเก็ตซึ่งเขาชนะเลือกตั้ง3เขต
ค่ะ
นะ ขึ้นรถแห่รอบภูเก็ตแล้วขอบคุณทุกคะแนนเสียงแล้วให้สัมภาษณ์ ก็จะเดินหน้าทำตามนโยบายหาเสียงเอาไว้สร้างความเจริญให้กับภูเก็ตนะ แล้วก็พูดถึงการเป็นเจ้าภาพงาน Expo 2028 บอกว่าเดี๋ยวต้องไปหาปรึกษากันก่อนนะ ซึ่งอันนี้เป็นการผลักดันของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะ
ค่ะ
แต่ทีนี้บางช่วงที่มันเป็นประเด็นการเมืองเนี่ย ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยเป็นถึงว่าที่สสแล้วทำไมทำแบบนี้
อืม
นะ คือไปพูดถึงประเด็นที่เป็นไวรัลในโลกออนไลน์นะ
ค่ะ
มีการโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์กันว่าอย่าเรียกคนใต้ให้เรียกภูเก็ตอันนี้นายทิติกันทิติพฤทธิกุลว่าที่สสก้าวไกลเขต3บอก
ค่ะ
นะ คำว่าอย่าเรียกคนใต้ให้เรียกคนภูเก็ตตามสื่อโซเชียลเขาเล่นกันเนี่ย
ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเป็นว่าที่สสน ของภูเก็ตเขต 3นะครับ
นะ คิดว่ามันเป็นเรื่องของไวรัลในวัยรุ่นยุคใหม่
ก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันมากเป็นประวัติศาสตร์
ที่มีความสุข ได้เลือกพรรคก้าวไกลได้เห็นก้าวไกลชนะในภาคใต้
ก็ตอนนี้จังหวัดภูเก็ตเรา
เชื่อว่าหลายคนอยากเห็นจังหวัดตัวเอง
ปักธงก้าวไกลได้แล้วทั้ง3เขต
ทุกคนในภาคใต้ดีขึ้นเหมือนภูเก็ต
ภูเก็ตเป็นที่สอง จังหวัดเดียวในภาคใต้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตามคอมเมนต์ต่าง
นะ เมื่อชาวภูเก็ตได้รับโอกาสนี้พวกเราจะทำให้ดีที่สุด
ทุกคนเริ่มมีความสุขที่จะความหวัง อยากเห็นพวกเรา
ให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลไปเป็นสสของท่านในพื้นที่เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ช่วยนำพาในการเปลี่ยนแปลง จังหวัดนี้ประเทศนี้ไปด้วยกัน
แล้วหลังจากนี้ทุกจังหวัดในภาคใต้จะเห็นว่าต้องเลือกพรรคก้าวไกล
ผมยืนยันว่า300 นโยบายที่เราตั้งไว้
ในวันข้างหน้าต่อไปอย่างแน่นอน
เรายินดีที่จะทำมันให้
อืม
อันนี้คือที่มาที่ไปที่
ก็พี่น้องชาวภูเก็ตนะ
ค่ะ
ไทยโพสต์เนี่ยพาดหัว
ครับทุกท่านเตรียมตัวเลือกตั้งผู้
ค่ะ
สสก้าวไกลลั่น
ว่าได้ ครับและอีกหลาย
เดินหน้าพัฒนาภูเก็ตเทียบชั้นสิงคโปร์ฮ่องกง ปลื้มไวรัลอย่าเรียกคนใต้ให้เรียกคนภูเก็ต คือมันมี เนื้อหาที่สื่อไปทำนองว่าทุกจังหวัดภาคใต้ตอนนี้
ค่ะ
ไม่ได้เลือกก้าวไกลสสพรรคอื่นหมดเลยสอบตกหมดก้าวไกลแต่มีที่ภูเก็ตที่เดียว
ค่ะ
ก้าวไกลชนะเลือกตั้งและ3เขตด้วย การใช้วาทกรรมว่าอย่าเรียกคนใต้ให้เรียกคนภูเก็ตจึงเป็นเหมือนกับการยกตน
อา
เคลมว่าภูเก็ตเลือกก้าวไกล
ค่ะ
คือการแยกออกมา
จากที่เรียกว่าคนใต้
จากคนใต้อื่นๆกำลังแบ่งแยกไง
ค่ะ
กำลังแบ่งแยกประชาชนไงแล้วคนเป็นว่าที่สสนี่ไปสนับสนุนเขาไม่ได้เป็นต้นทางนะแต่เขาพูดเชิงสนับสนุน
อืม ค่ะ
วาทกรรมนี้ไง แล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นวาทกรรมกลวงยังไงทีนี้ มันไม่จริง แล้วพูดแบบนี้คนภูเก็ตเสียหายด้วยคนใต้เสียหายด้วยประการแรกเลยคนใต้ มันต่ำต้อยยังไง กับการที่ไม่เลือกก้าวไกล
ค่ะ
มันไม่ใช่ความผิดบาปเลย ไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนได้ทั้งนั้น
ค่ะ
มันเป็นสิทธิเสรีภาพไม่ควรเอามาบูลลี่กันอันนี้ประการแรกเลยนะฮะ คือกำลังเหยียดเหมือนกับว่าคนใต้ยี่เพราะไม่เลือกก้าวไกลไง
อืม ค่ะ
แต่มันไม่ใช่ ส่วนสอง การที่ไปพยายามแบ่งแยกว่าเนี่ยคนภูเก็ตนะต้องเรียกว่าคนภูเก็ตเพราะภูเก็ตเลือกก้าวไกล แล้วก็ไปเคลมราวกับว่า ทั้งภูเก็ตตอนนี้
สนับสนุนก้าวไกล
สนับสนุนม็อบ3 นิ้วเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
เพราะเลือกก้าวไกลทุกเขตแลนด์สไลด์ยกเกาะ แต่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ในรายละเอียด
ค่ะ
คือชนะเลือกตั้งทุกฝ่ายต้องยอมรับแต่ ไปพูดไม่ได้ว่าคนภูเก็ตส่วนใหญ่สนับสนุนพรรคก้าวไกลหรือไปเคลมไม่ได้ว่าคนภูเก็ตส่วนใหญ่สนับสนุนม็อบ3นิ้ว
อืม
เพราะว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนบางส่วนบอกว่าโอ้จะไม่ไปเที่ยวภูเก็ตแล้วไม่ชอบ
เออ
คนที่ไม่ชอบ3นิ้วไง
ค่ะ
นะแต่ผมกำลังจะบอกว่าไปเที่ยวได้ คนภูเก็ตส่วนใหญ่ ก็ไม่เอาม็อบ3นิ้วทำไมผมพูดได้ ไปดูตัวเล
ค่ะ
ขการลงคะแนนของคนภูเก็ตซึ่งข่าวเป็นข่าวในนำเสนอไปแล้วแต่นี่เราทำวงกลมให้เพิ่มเติมจะได้เห็นชัดๆเขตหนึ่งเลือกก้าวไกล
ค่ะ
21,000 เห็นไหม แต่คนที่ไม่ได้เลือกก้าวไกลคือเลือกพรรคอื่น
ค่ะ
คะแนนมันถูกแตก เลือกรวมไทยสร้างชาติ 16,000 นี่คือเราให้ดูเต็มๆนะช่วงที่เรารายงานข่าวจริงเห็นไหม
อืม ค่ะ
นะ มีประโยคไหนที่ผมไปกล่าวหาว่าที่สสภูเก็ตของพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นคนพูดว่าคนใต้ไม่ใช่คนภูเก็ต ไม่มีเลย ไม่มีเลย พูดชัดมากว่า มันมีไวรัล แล้วเขาไม่ใช่ต้นทางนะผมยังย้ำด้วยเอาเดี๋ยวฟังชัดๆตรงนี้เลยฮะตรงที่ย้ำฮะ การใช้วาทกรรมว่าอย่าเรียกคนใต้ให้เรียกคนภูเก็ตจึงเป็นเหมือนกับการยกตน
อา
เคลมว่าภูเก็ตเลือกก้าวไกล
ค่ะ
คือการแยกออกมา
จากที่เรียกว่าคนใต้
จากคนใต้อื่นๆกำลังแบ่งแยกไง
ค่ะ
กำลังแบ่งแยกประชาชนไงแล้วคนเป็นว่าที่สสนี่ไปสนับสนุนเขาไม่ได้เป็นต้นทางนะ
อืม
แต่เขาพูดเชิงสนับสนุน
ค่ะ
วาทกรรมนี้ไง แล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นวาทกรรมกลวงยังไงทีนี้
ค่ะ
เขาไม่ได้เป็นต้นทางนะ เนี่ยพูดชัดๆเนี่ย
ย้ำ
แล้วทีนี้กลับไปที่ไอ้คนที่ไปโพสต์แล้วก็ทำคลิป
ค่ะ
นะ ที่ไปโพสต์แล้วทำคลิปมีคนเข้าไปดู 139,000 มีแชร์ออกไปอีกนะ400 กว่า คุณเป็นใคร แล้วคุณเห็นข้อเท็จจริงที่เรานำเสนอจริงๆแล้วเนี่ย ผมถามว่าความรู้สึกคุณเป็นยังไง อายไหม รู้สึกหน้าชาบ้างไหม ที่ตัวเองพูดอะไรออกไป แล้วโจมตีให้ร้ายเรายังไง แล้วหาว่าคนดู TOP NEWS ถูกล้างสมองด้วย
อืม
พี่น้องไปดูเนี่ยอย่างนี้ก็ถูกล้างสมอง ใครล้างสมองใครกันเนี่ย ใครพูดความเท็จกันเนี่ย ที่บอกว่าชัดเจนสุดๆเนี่ยนะชัดเจนสุดๆแบบไหนทีนี้
ค่ะ
ที่ผมถามจริง ส่วนตัวผมเคารพคนใต้มากนะ
ค่ะ
ผมรักมากผมรักในความเป็นคนตรงของคนใต้ส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำเนี่ยผมถามหน่อยคุณมองตัวเองในกระจกคุณยังนับถือตัวเองได้ป่ะ คุณยังเรียกตัวเองว่าลูกผู้ชายได้ป่ะ จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏแล้วมันสวนทางกับที่คุณเอามา บอกว่าเราบิดเบือนสุดๆใครบิดเบือนสุดๆกันแน่ทีนี้
ค่ะ
แล้วเพจขยะมรสุมเนี่ย เป็นเพจที่นำเสนอเรื่องราวสิ่งแวดล้อมอะไรต่อมีอะไรในภูเก็ต ถามว่าคุณทำคลิปแบบนี้ออกมาเพื่ออะไร คุณมีเจตนาอะไร
ค่ะ
แล้วคุณให้ร้ายเราซึ่งทำหน้าที่ตรงไปตรงมา ให้ที่มาที่ไปของไอ้ไวรัล ที่สร้างความแตกแยกในสังคม คนใต้ไม่ใช่คนภูเก็ตอย่าเรียกคนภูเก็ตว่าคนใต้ให้เรียกว่าคนภูเก็ต
ว่าคนใต้ อืม
เราอุตส่าห์ช่วยชี้แจงให้พี่น้องชาวภูเก็ตนะ อย่างตรงไปตรงมานะ
ค่ะ
แต่กลับกลายเป็นว่ามันมีเพจดังเพจใหญ่อย่างเงี้ย ในภูเก็ตน่ะ เอาเราไปบิดเบือนโจมตีอ่ะ ผมถามไปถึงแอดมินเพจนี้ด้วยคุณจะรับผิดชอบยังไง
ค่ะ
คุณรู้สึกยังไงในจิตสำนึกเบื้องต้นก่อน พอเห็นทั้งหมดแล้วซึ่งผมเชื่อว่าคุณเห็นทั้งหมดตั้งแต่ต้น แต่คลิปที่คุณเลือกไปเปิดคุณเปิดแค่นิดเดียว
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเอามาตัดต่อด้วยนะ เสมือนหนึ่งว่า ช่วงที่ผมกำลังบอกว่าเนี่ย คนนี้แล้วก็พูดอย่างนี้กลายเป็นเขาพูดไปเลย
อืม ค่ะ
ทั้งที่ที่จริงเนี่ยเราไม่เคยบอกเลยว่าเขาพูด แต่เขาแสดงความเห็นต่อไวรัลแล้วยังบอกด้วยว่าเขาไม่ใช่ต้นทางนะแต่นักข่าวไปถามนะ
อืม
ท่านผู้ชม TOP NEWS เห็นชัดนะเมื่อสักครู่นี้แต่อีตาเนี่ยเอาไปบิดเบือนเฉยเลย
ค่ะ
อายบ้างไหมผมถามหน่อยช่วยอายหน่อยเถอะ
หรือถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงนะเอาวันนี้ไปออกด้วยสินะ
ฮะ คือจะออกไม่ออกเนี่ยมันเรื่องของคุณละ
ชี้แจงกันชัดๆนะ อืม
แต่ตอนนี้มันมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
หนึ่ง คุณไปคุยกับตัวเอง ว่าคุณอายไหม
ค่ะ
คำตอบเป็นยังไงคุณไม่ต้องบอกใครเราไม่มีหน้าที่ที่ต้องไปร้องขออะไรคุณ
ค่ะ
แต่สอง นะก็เดี๋ยวรอคุยกับฝ่ายกฎหมาย TOP NEWS ว่าฝ่ายกฎหมาย TOP NEWS ว่ายังไง มันไม่ใช่หน้าที่ผมแล้วทีนี้ นะผมนำเสนอข้อเท็จจริงไปแล้วว่าจริงๆผมพูดว่าไงแล้วคุณพูดว่าไงผมเปิดหมดเลยนะ
ค่ะ
คราวนี้คุณต้องเคารพกับกฎหมายบ้านเมืองทีนี้ คนเข้าไปดูเนี่ยแสนกว่านะ แล้วเจตนาคุณเนี่ยกรรมมันเป็นเครื่องชี้เจตนาชัดเจนอยู่แล้ว นะอันนี้ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะแต่จริงๆผมว่าสนุกดีนะ
ค่ะ
แบบนี้นะเอาไอ้ที่เขาบิดเบือนโจมตีมานะเราก็ได้นำเสนอว่าจริงๆเราพูดยังไงนะ
งานเราก็เยอะขึ้น
เราอาจจะเสียเวลานำเสนอข่าวอื่นนะแต่เชื่อว่าท่านผู้ชมก็ได้รับความสำราญนะ
ค่ะ
ผมว่านะ
อืม
เดอะเมตตาดีเขาแนะนำว่าอย่างนี้ฮะ แนะนำ TOP NEWS เวลาฟ้องให้เอายอดไลค์เพจนั้น คูณความเสียหายต่อคนที่เห็นโพสต์ นี่คำแนะนำจากแอดมินเดอะเมตตาดีเดี๋ยวผมดูก่อนเพจขยะมรสุมเนี่ยคนกดไลค์เท่าไหร่
เข้าท่านะคำแนะนำนี้นะ
เฮ้ย ผมจำได้ว่าเยอะนะเพจขยะมรสุมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมดูหน่อย
แค่คอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้ก็เยอะนะ
ขยะมรสุมเพจนี้คนกดไลค์
อืม
55,000 คน
ค่ะ
แล้วก็ยอดวิวของคลิปอีตาเมื่อสักครู่เนี่ย 130,000 คูณ ผมว่าอย่างแรกคุณต้องถามจิตสำนึกคุณก่อน คนใต้เลือดใต้จริงเนี่ยเขาเป็นคนตรง แต่พฤติกรรมของคุณเนี่ยมันใช้ได้ไหมคุณถามตัวเอง นะแล้วจากนั้นค่อยไปถามฝ่ายกฎหมายว่าเราจะทำยังไงนะเพราะช่วงหลังเนี่ยมันมีขบวนการโจมตีให้ร้าย TOP NEWS อย่างเป็นขบวนการนะแล้วบางเรื่องเนี่ยท่านผู้ชมส่งเข้ามาให้เราเองนะ
ค่ะ
ว่าให้เราเนี่ยจัดการเลยเนี่ยมันบิดเบือนเพราะท่านผู้ชมที่ดูจริงเขารู้
ไปเจอแบบนี้มาส่งมาให้ ค่ะ
ว่าเราไม่ได้นำเสนอแบบนั้น
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store